ครับและตอนนี้ฮะเราอยู่กับสามสาวคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้น
คนสวยมาไง
คุณคุณระวังลื่นระวังลื่น
ทำไมคะ
ใจผมเพิ่งละลายเมื่อกี้ฮะ
แนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะชื่อมีค่ะ
อ่ะ
ชื่อแกมค่ะ
แจนค่ะ
มีแกมแจนนะฮะ
เออ มีแกมแจ
อืมเหมือนแบบเป็นคน
น ถ้าเกิดกลับนิดนึงนี่แจนมีกรรม
อ๋อมี่ อะไรฮะ เออเฮ้ยโอ้โหมีเวลาให้ทั้งสามคนเนี่ยสิบห้าวินาที
ใช่แล้วค่ะ
ในการช็อปของแปดชิ้น
ใช่ค่ะช็อปอะไรก็ได้ แปด ชิ้นใน Lazada แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่กำหนดมันจะยากไป
เออ
เดี๋ยวเรากำหนดหมวดให้ดีกว่า
หมวด beauty แล้วกัน
Beauty
เออ
เออ
ถ้าเกิดว่าครบแปดชิ้น
ค่ะ
เอาไปเลย แปดพัน
เออ
เออ แปดพัน
โอเค
สรุปว่าสองคนนี้อยู่ด้วยกันนะฮะ
อ่ะอันนี้อยู่ทีมเรา
โอเคหุยคุณกอดอย่างเงี้ยผมกอดนั่งได้ป่ะเอาไม่ได้เหรอไม่ได้ไม่ได้เหรอ้
มีเวลา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได มีเวลาทั้งหมด สิบห้า วินาทีให้ช็อปเหมือนกันทั้งหมด แปด ชิ้นด้วยกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่า
เออ
แปด ชิ้นไม่ได้
อืม
คุณปอนมีอะไรอนุโลมไหมคะ
โอ้โหมาสามแบบนี้
ค่ะ
สักสี่ชิ้นก็พอ
อ๋ออุ๊ยง่ายเลย
เออ
งั้นช็อปเหมือนกัน สี่ ชิ้นคุณให้เท่าไหร่
สองพันพอนะช่วงนี้ต้องประหยัดครับผมสองสองพันพอ
สองพัน พร้อมแล้วหนึ่งสองเริ่มเร็วเร็วเร็วอะไรก็ได้
จับเวลาครับสิบห้าวินาทีฮะ
เร็ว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 
ยังไงฮะยังไงยังไงเอาอะไรบ้าง
กดไปก่อน กดไปก่อน อย่าเอาให้มันดูสิ กดไปก่อน เชื่อพี่มัน
แหม